ก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ไม่เชียร์แม่เลย
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ครับ อยู่กันที่หน้าที่ว่าการอำเภอสตึกนะครับ ผมริมฝั่งแม่น้ำมูลนะครับผม วันนี้เรามาได้ทำพิธีการเปิด การแข่งขันเรือยาวครับประเพณีการแข่งขันเรือยาวที่อำเภอสตึกนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆกันเลยนะครับผม
ฮัลโหล ครับขออนุญาต
บรรยากาศที่สวยงามครับ ช่วงค่ำๆนะครับผม
ต้องขออนุญาตขอบพระคุณชาวเรือท้องถิ่น ทั้ง 18 ลำด้วยความรัก และด้วยความเคารพ และขณะนี้ชาวเรือ หาปลา เรือ
อันนี้มาหลายกันเชือกครับมา หลายเชือกด้วยกันนะครับ พายเป็นคน
เริ่มทยอย
พายภูผา
เข้ามาสู่ริมแม่น้ำมูล หน้าพระเจ้าใหญ่อันศักดิ์สิทธิ์ พี่น้องประชาชน
พายทองแท้ครับผม
ก็มาร่วมพิธี
นี่พายภูผาครับ
ต้องขอให้กระผม
พายประกายแก้วครับผม
ที่มาสาริกานั้น ทำหน้าที่เป็น ประธานในการ
นี่ก็มาได้ร่วมงานกันหลายเชือกนะครับ
ความเข้าใจกับพี่น้องชาวเรือ
นี่ครับผม
ว่า เมื่ออ่านองค์การ
เป็นการจัดการยืนเข้าแถวนะครับสองฝากฝั่งนะครับสองฝั่งนะครับ
ช่วยกันโห่ร้องนะครับ เล่นน้ำต้อนรับทวยเทพเทวดาเลยนะครับแบบอิสระ
ฝั่งละเจ็ดเชือกครับผม
ได้กล่าวถึงชื่อเรือนะครับ ขอเชิญท่าน
อันนี้พายภูผาครับยืนคู่กับพาย Chaimongko.elephant ครับ
ท่านผู้นายผู้ว่า ราชการจังหวัด
ส่วนทางโน้นก็จะมีอีกฝั่งนะครับผม
คณะกรรมการจัดงานแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยราชทานชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดบุรีรัมย์
ตอนนี้ก็ยืนรอพิธีการเปิดงานนะครับ ก็ยังไม่พร้อมนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ชมบรรยากาศทางฟากฝั่งแม่น้ำมูลครับ
ได้ประกาศ ครับว่า
สวยดีว่ะ
เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากครับผมยามค่ำคืนนะฮะ
แจ่มดีว่ะ
ที่รับปากแล้วเสร็จหรือยังนะครับเข้าช่องไหนอะไรอย่างไรช่วยประสานงานให้รายละเอียดด้วยนะครับ
วันนี้เป็นวันพิธีเปิดนะครับผม สำหรับพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็จะเป็น พิธีแข่งขันนะครับ เรือยาว แล้วก็ ช้างทีมงานช้างของเราก็ จะได้ ทำการแข่งขันว่ายน้ำกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ช่วงเช้าๆ เราก็จะมีการ เดินพาเหรดขบวนช้างนะครับก่อนที่งานจะเริ่มนะครับผม บรรยากาศครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับผมชมด้านหลัง เพราะว่าช้างนี่ยืนติดกับริมน้ำเลยนะครับผม ครับผม
วันนี้
สวัสดีครับผม
สวัสดีคนรักครับคน
ก็ขอ
ควานสวรรค์
รักครับผม
อนุญาต
ครับผมสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผม
ครับอันนี้คนรักนะครับ
พระเดชพระคุณเจ้า
ฝากเข้าไปติดตามช่องของควานสวรรค์ด้วยนะครับ
วัดป่าสตึก
ครับ
เข้ามาให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม
พัฒนา ของเรากำลังเดินทางกำลังจะถึงครับ
แล้วก็ช่วยสนับสนุนควานสวรรค์ด้วยนะครับผม
เมื่อพระเดชพระคุณเจ้าเดินทาง
ครับ
ครับขอบคุณ
มาถึง
ก็อย่าลืมนะครับผม
มากครับผม
FC ทุกท่านนะครับฝาก
คณะกรรมการพร้อมพี่น้องประชาชนชาวอำเภอ
ติดตามฝากช่วยเข้ามาให้กำลังใจกับช่อง
สตึกก็จะเริ่มดำเนินการเข้าสู่
ช้างวัฒนธรรมลาย Chaimongko กันเยอะๆด้วยนะครับผม
พิธีบวงสรวงอันสำคัญครับ ก็เชิญพี่น้องชาวเรือนะครับที่ลอยลำสวยงามมากขออนุญาตชื่นชมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างพ่อพญาคชสัง
ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เวลาเปิดนะครับผมต้องรอที
วันนี้ก็อยู่ฝั่งชุมชนบุรีของเรานะครับลูกๆนักเรียนมัธยมสตึกของเราสง่างามสวยงามมากลูกลุงหนุ่มขออนุญาตชื่นชมนะลูกนะสักครู่ลูกก็
ในทางฝั่งนี้7เชือกนะครับกำลังสแตนบายนะครับ ช่วงนี้ก็ทุ่มกว่าๆนะครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็อากาศสดใสครับผม
ด้วยความรักและห่วงใย
เยอะมากเยอะมากครับก็เป็นพลาย Chaimongko ของเราครับผม
ช่วยกันดูแลลูกหลานของเราด้วยนะครับ
นี่พา Chaimongko นะครับ ก็เมื่อกี้ก็ ว่ายน้ำเสร็จไปเมื่อกี้นะครับ ช่วงหัวค่ำๆนะครับ
ตอนนี้รถของพระเดชพระคุณเจ้าก็เดินทางมาถึงแล้ว
อันนี้ภูผาครับยืนคู่กับภูผาวันนี้ พายภูผา
ผมคิดว่าสายลำโพงน่าจะขาดครับ ตอนนี้น่าจะต่อติดเรียบร้อย ก็ขอให้ลูกหลานของเรานั้นการเดินการแห่
เป็นใส่เสื้อทีมครับ
ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ
ทีมฝั่งชุมพลบุรีนะครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เป็นเสื้อทีมว่ายน้ำครับ
ครับผมบ้านโนนระเวียงครับผมของ แจ็คครับแจ็คครับ
ผูกเชือกไว้ด้านหลังครับเพราะว่าที่ผูกไว้ก็เพื่อว่าอาศัยว่าจะได้เกาะเชือกครับเวลาช้างว่ายน้ำครับ
ฮัลโหล 1 2โอเคครับ ตอนนี้ขบวนของพระคุณเจ้า
จะได้ไม่ตกจากหลังช้าง ผูกเชือกไว้
เจ้าอาวาสวัดป่าสตึกพัฒนาและ พระคุณเจ้าทุกรูปก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์
พายทองแท้นะครับผมพระเอกสุดหล่อครับ ของ
ณ
ฝั่งทุมซ่าไทยของเรา
หน้าพระเจ้าใหญ่ ประจำเมืองอำเภอ สตึกของเรา เรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้มีแสงสีเสียงด้วยนะครับผม
ให้พระคุณเจ้าได้ นั่ง ตามอริยบทสักประมาณ5 นาทีนะครับพี่น้องชาวเรือท้องถิ่นครับ มันเป็นความสวยงามเป็นความสง่างามโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไม่มีงานใด ที่จะสำเร็จได้หากไม่มีความรัก ความสามัคคี ความรักความสามัคคีของคนไทยในชาติ ของท้องถิ่นเราของเรานั้นนั่นแหละครับนำมาซึ่งความประสบความสำเร็จนอกจากพวกเราพี่น้องชาวเรือได้อุ้มชูคันประชุมเข้าสู่พิธีการ
ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วนะครับช่วงนี้ครับ
อันศักดิ์สิทธิ์ณ บัดนี้ครับ
ก็บรรยากาศช่วงสายฝนโปรยๆนะครับ
พิธีบวงสรวง เจ้าพ่อวังกรูด ขอขมาพระแม่คงคาจะเริ่มต้นณบัดนี้ วันนี้เราได้รับเกียรติจากสูงยิ่งจากภริยาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์โอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญท่านธัญลักษณ์หัตถาธยากูลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ครับบรรยากาศท่ามกลางสายฝนนะครับ ฝนก็ตกปล่อยๆลงมาครับช่วงนี้ครับ ครับ ต่อไปก็คงจะเป็นการจุดพลุดอกไม้ไฟแล้วนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีไว้แค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม